คฤหาสน์ส้มชนัดดา คุณแม่พีช พชร อดีตสะใภ้เซ็นทรัลรับค่าเลี้ยงดู 100 ล้านบาทคฤหาสน์ส้มชนัดดา คุณแม่พีช พชร เจ้าของร้านเพชรชื่อดัง ส้มชนัดดา อดีตสะใภ้เซ็นทรัล คุณแม่พระเอกคนดังของพีช พชร จิราธิวัฒน์และคุณแพรพิมพิสา และคุณพายเขมนัสจิราธิวัฒน์อีกทั้งยังเป็นเจ้าของร้านเพชรชื่อดังอย่างไดมอนด์ทูเดย์คุณส้มเป็นบุตรสาวคนโตของคุณมิตรและคุณนิสารัตน์พิทยาศิริสำเร็จการศึกษาจากระดับปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จากบอสตันยูนิเวอร์ซิตี้สหรัฐอเมริกา คุณส้มนั้นชื่นชอบในงานแฟชั่นและศิลปะ การอ่านการเดินทางรวมถึงการแสดง เธอให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการใส่ใจดูแลสมาชิกในครอบครัว ตลอดจนการออกกำลังกายที่ทำให้แข็งแรงและดูสวยสมวัย โดยคุณส้มได้เผยว่าบางครั้งบางทีก็อยากเกิดมาในชีวิตที่เราก็เลือกไม่ได้ ทุกอย่างลิขิตมาแล้ว แต่เราก็เลือกที่จะเดินบนเส้นทางแห่งความสุขได้ แต่เราก็มีความสุขอยู่กับปัจจุบันแล้วเดินหน้าชีวิตของเราแบบสวยๆ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพทำงานและดูแลตัวเองดูแลลูก แค่นี้ส้มก็พอแล้ว ส่วนเรื่องความเหงาวันนี้ยังไม่เหงานะ เพราะว่าส้มทำงานไปโน่นไปนี่กว่าจะได้กลับบ้านก็เย็นเข้าให้แล้ว มีบางวันไปกินข้าวกับเพื่อนๆบ้าง เจอหน้าลูกบ้าง ยังไม่มีเวลาเหงาเลย อาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตส้มเดินหน้ามั้ง จึงไม่รู้สึกถึงความเหงาแต่อย่างใด ก็ต้องรอดูกันต่อไป โดยคุณส้มก็ได้โบกมือลาตำแหน่งสะใภ้ตระกูลจิราธิวัฒน์พร้อมค่าเลี้ยงดูก้อนโต ก่อนสื่อดังเผยว่าครอบครัวอดีตสามีจัดให้ 100 ล้าน ในขณะที่ลูกๆอยู่กับฝ่ายคุณพ่อ แม้ว่าคุณส้มจะอายุขึ้นเลข 5 แล้ว แต่ความสวยและความแข็งแรงเธอยังคงไม่เปลี่ยน ซึ่งคุณส้มนั้นได้ดูแลตัวเองอย่างดี อีกทั้งเธอยังชื่นชอบการออกกำลังกายอีกด้วยสำหรับคุณส้มนั้นต้องบอกว่าใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับบ้าน ซึ่งคฤหาสน์หลังงามแห่งนี้ก็ได้มีการตกแต่งภายในเน้นที่ความเรียบหรูคุมโทนสีอ่อนๆ รวมไปถึงของตกแต่งและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในบ้านด้วย ด้านนอกตัวบ้านยังมีมุมสระน้ำหรือมุมสวนมุมนั่งเล่น ที่บางครั้งคุณส้มก็ใช้เป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกาย ซึ่งคุณส้มถือว่าเป็นผู้หญิงที่แกร่งและสวยและรวยมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ